มาคิวเช้าอีกหนึ่งคันนะครับ BMW นะครับ E46 นะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ32 323i นะครับ ตัวนี้ EC6 นะครับ อาการมาด้วยมีเสียงหอนที่ห้องเครื่องยนต์นะครับเบื้องต้น เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าเสียงมันเกิดจากไหนนะครับ นี่ครับ เนี่ย มีหอนวู้วู้นะครับ เดี๋ยวปิดแอร์ก่อนนะครับ นี่ฮะ ถอดมาแล้วนะครับ ตัวปัญหานะครับ เสียงหอนนะครับ เป็นไดชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ มาฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงอะไรที่มันหอนนะครับ นี่ฮะ นี่คือเสียง ลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ ลูกหนึ่ง10,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับ มาถอดดูก่อนนะครับว่า ลูกปืนตับไหน มาดูกัน นี่ลูกปืนนะครับ ตัวที่มันดัง อ่ะหลังจากอะไหล่มานะครับ ตัวทุ่น หัวทุ่นนะครับ นี่อันนี้ของใหม่นะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ มันต้องเต็มจังซี่นะครับว่ามันซึกคืออย่างเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นซึกนี่ครับอันเก่า พอมันซึกมันหมดแล้วนะครับ นี่แกะออกค่อนข้างจะเย็นหน่อยนะครับ ก่อนถอด แล้วก็ตัวแปลงถ่านนะครับ นี่ของใหม่ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราประกอบแปลงถ่านเสร็จ แล้วก็ ลูกปืนนะครับ สองตลับ นี่ อันนี้ของเก่านะครับ นี่อันนี้ลูกปืนเก่านี่ลูกปืนใหม่นะครับ อันนี้ตับเล็กอีกตับหนึ่ง อันนี้อีกตับหนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ อันนี้ของเก่านี่ตับใหม่ นี่อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบกันเรามาดูตอนประกอบเสร็จแล้วก็ไปลองวัดโวลต์ดูว่าจะได้กี่โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดไดชาร์จ ก็มีของบอสก็เหมือนกันนะครับ ถอดเปลี่ยนแบบนี้ได้หมด หรือถ้าใครสนใจที่จะซ่อมตัวนี้ก็ส่งมาให้เราได้นะครับ ที่เฟิร์สการยางกับผมคือเก่าซ่อมรถคือเก่านะครับ เดี๋ยวขอเวลาประกอบนะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับไดชาร์จลองฟังเสียงกันว่าจะเงียบไหมนะครับอ่ะตาเด้อ โอ้เสียงนะครับ เงียบกริบนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า E46 นะครับ งานซ่อมไดชาร์จ นะครับ ไม่ต้องซื้อลูกใหม่แพงนะครับ เพราะว่า ซื้อมือสองมา 7,500นะครับ ลูกค้าใช้ได้ไป2 เดือนพังนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไรให้ใหม่ทั้งหมด เอาไปใช้กันยาวๆครับครบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับผม 0800063491 ครับผมซ่อมรถขอนแก่นคือเก่าพี่น้อง ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ